สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า งานใดมีหน้าที่ในการจัดวางระบบและควบคุมการใช้ยานพาหนะการเบิกจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของสถานศึกษากไก่ งานพัสดุ ขอไข่ งานการบัญชี คอควายงานอาคารสถานที่ งองู งานบริหารงานทั่วไป คำถามข้อนี้นะครับเขาถามถึงหน้าที่ของ งานใดนะครับซึ่งจะต้อง วางระบบควบคุมการใช้จ่ายยานพาหนะก็คือพวกรถยนต์รถตู้ รถหกล้อรถกระบะต่างๆของวิทยาลัยรวมถึงการเบิกจ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆด้วยนะครับ มันเป็นหน้าที่ของงานใด ถ้าท่านอยากรู้คำตอบเนี่ยท่านต้องไปอ่านระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพ.ศ. 2552 นะครับ ท่านก็จะเจอคำตอบอยู่ในนั้น ฉะนั้นคำตอบหรือว่าเฉลยของคำถามข้อนี้นะครับทุกท่านจะต้องเลือกเป็นตัวเลือก กอไก่ครับงานพัสดุจะเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการจัดวางระบบและควบคุมการใช้ยานพาหนะ การเบิกจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆของสถานศึกษานั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดที่เลือกขอไข่ ขอควายงองูมาก็จะเป็นคำตอบที่ผิด เพราะถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะ งานบัญชีหรือเปล่าหรืองานอาคารสถานที่หรืองานบริหารงานทั่วไปนะครับแต่ความจริงก็คือมันเป็นหน้าที่ของงานพัสดุ บางวิทยาลัยเนี่ยเขาจะแยกกองย่อยๆในงานพัสดุออกเป็นกองยานพาหนะ กองพัสดุอีกนะครับ ก็แล้วแต่การบริหารจัดการของแต่ละวิทยาลัยว่า จะดำเนินการอย่างไร ทั้งนี้ก็ต้องให้ถูกต้องตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพ.ศ. 2552 ด้วยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมก็คืองานพัสดุนั้นจะอยู่ที่ ฝ่ายบริหารทรัพยากรนะครับ เนื้อหาที่ใช้ในการ ตอบคำถามข้อนี้นะครับก็จะอยู่ในข้อ 18 งานพัสดุมีหน้าที่และความรับผิดชอบอยู่ใน วงเล็บ 3 นะครับ จัดวางระบบและควบคุมการใช้ยานพาหนะการเบิกจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง การบำรุงรักษาและการพัสดุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะของสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบนะครับก็โดยภาพรวมก็คือ ก็ต้องดูแลในเรื่องของรถยนต์นะครับเบิกจ่ายค่าน้ำมันต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่เคยเป็นหัวหน้าพัสดุนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของคำตอบ ของคำถามที่ถามทุกท่านอยู่ในตอนนี้นะครับก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า คำถามข้อนี้ต้องตอบกอไก่ครับงานพัสดุ ดูแล ยานพาหนะดูแลน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆนะครับ มีเวลาว่างก็อ่านหนังสือไว้เลยนะครับ ท่องจำให้แม่นๆเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ